สวัสดีครับ คนรักของเล่นทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปแรกของรายการแกะกล่องรีวิว สำหรับของเล่นชิ้นนี้ ถ้าใครเป็นแฟน marvel คงไม่มีใครไม่รู้จัก นั่นก็คือ Iron Man สำหรับกล่องนี้คือ Iron Man Mark 5 นะครับ ซึ่งชุดเกราะนี้จะปรากฏอยู่ในภาพยนตร์ของ Iron Man 2 ฉากที่โทนี่ สตาร์คไปแข่งรถและโดนลอบโจมตี ซึ่งตัวนี้เป็นงาน SHF งานจีนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนที่จะเข้าไปดูภายในกล่อง เรามาดูรอบๆกล่องกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ด้านข้างก็จะเป็นรูปของ Mark 5 นะครับ คราวนี้เรามาดูด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปของ Mark 5 เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นรูป action ที่เราเอาไว้ดูเป็นตัวอย่างในการตั้งท่าได้นะครับ ซึ่งจะมีรูปตอนกำลังยิง beam มีรูปกระเป๋าและรูปท่าเหมือนในหนังเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นรูป Iron Man ยืนเท่ๆนะครับ โดยมีเขียนว่า Iron Man Mark 5 จาก Iron Man ภาค 2 ครับ ต่อไปเราไปชมภายในกล่องกันดีกว่านะครับ สิ่งที่ให้มาก็คือมีกระเป๋า ตัวเลเซอร์ อันใหญ่ แบบยาว แบบสั้น แล้วก็มือที่ให้ไม่เปลี่ยนอีก 6 คู่นะครับ และนี่ก็คือของทั้งหมดในกล่องนี้นะครับ ความสวยค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวทีละอย่างเลยนะครับ เริ่มต้นที่เจ้ากระเป๋าตัวนี้ก่อนดีกว่า กระเป๋าตัวนี้จะเห็นว่าในหนังเนี้ยโทนี่ได้ใส่ชุดเกราะไว้ในกระเป๋านะครับ เมื่อวางกระเป๋าลงและดึงชุดเกราะขึ้นมาก็สามารถสวมใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ ตัวกระเป๋าก็มีทาด้วยสีแดงและสีเงินนะครับ ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหลัง จะเห็นว่าบริเวณรอยต่อของสีนี้อาจจะพ่นไม่ค่อยเนียน ซึ่งก็ยังพอรับได้นะครับในความเป็นงานจีนนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวมือก็จะให้มาทั้งหมด 6 คู่นะครับ ก็จะเป็นมือที่เอาไว้ยิงเลเซอร์ได้ เป็นมือเอาไว้โพสท่าแบบเท่ๆ หรือจะเป็นมือแบบฝ่ามือก็เอาไว้โพสท่าได้นะครับ ต่อไป เลเซอร์ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 แบบก็คือเป็นแบบ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเอาไว้ใส่ที่ตัวเท้านะครับ เหมือนตัวอื่น ตัวนี้ก็จะเป็นเลเซอร์เอาไว้ใส่ที่มือนะครับ เหมือนกันทั้ง2ตัวตัวเล็กและตัวใหญ่นะครับ ต่อไปมาดูที่ตัวหุ่นดีกว่านะครับ ตัวหุ่น เดี๋ยวดูโดยรวมสีก่อนนะครับ สีทำมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ คราวนี้เรามาดู ข้อต่อของแต่ละส่วนดีกว่านะครับ เริ่มจากหัวก่อนเลยนะครับ หัว ค่อนข้างแข็งนะครับ ถือว่าแน่นนะครับ บิดซ้ายบิดขวา หมุนได้ 360 เลยนะครับ ในส่วนของหัวนะครับ หมุนได้ 360 นะครับ เงยได้เยอะนะครับ ก้มก็ได้เยอะนะครับ ต่อไปเป็นของแขนนะครับ ยกแขนขึ้นนะครับ ค่อนข้าง แน่น ออกไปทางฟืดนิดนึงนะครับ หมุนตรงบริเวณกล้ามแขนได้ 360 นะครับ บริเวณมือก็ หมุนได้ 360 เหมือนกันนะครับ อันนี้ ลองดูอีกฝั่งนะครับ ก็ยกได้เหมือนกันนะครับ หมุนบริเวณ กล้าม ก็ได้นะครับ แล้วก็บริเวณมือก็หมุนได้นะครับ คราวนี้เรามาดูข้อต่อนะครับ ข้อต่อ ถือว่าไม่แน่นนะครับ ข้อต่อแบบ โยกได้โยกได้ครับ คราวนี้ เรามาดูขานะครับ ขานะครับ กางได้ โอ้ กางได้เกือบ 180 องศานะครับ แล้วก็ เรามาดูที่ เท้านะครับ เท้าก็ เงยได้นิดนึง แต่ว่ากด ลงไม่ได้นะครับ อีกฝั่งก็เช่นกันนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อต่อของเข่าดีกว่าครับ สามารถ พับได้ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูบริเวณ ส่วนเอวด้วยนะครับ ซึ่ง เอวเนี่ยเป็นข้อเสียของงานจีนนะครับ ที่เอวอาจจะหลวมบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับ เอวก็ หันได้นะครับ เงยได้ โอ้ก้มได้ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยรวมนะครับ ผมให้ 9 เต็ม 10 แล้วกันครับ อาจจะมีหักบ้างตรงที่ สีของ accessory แล้วก็ตัวอาจจะ ไม่เหมือนของแท้นะครับ เนี่ยมันจะมีรอย ลอกๆนิดนึงนะครับ นี่ขนาดเพิ่งแกะมาเล่นนะครับ ก่อนจะจากกันไป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับรายการ แกะกล่องรีวิวจะเป็นตัวอะไร รอติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ